เลยนะคะ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของนี่เลยคุณผู้ชมคะตุ๊กแกนาทีระทึกของตุ๊กแกค่ะ เป็นคลิปที่ส่งมาจากคุณผู้ชมทางบ้านคุณจิราวัฒน์นั่นเองก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ในฐานะที่คุณส่งของดีๆมาให้เราเราก็มีของรางวัลเล็กๆน้อยๆมอบกลับไปให้ด้วยค่ะ นาทีระทึกของตุ๊กแกจะเป็นยังไงเชิญชมเลยค่ะ
เมื่องูเขียวมาปะกับตุ๊กแกโอ้ จะมาล้วงกินตับกันนั่นเหรอเดี๋ยวก็รู้คลิปนี้น้องมีจิกะโลนักศึกษาปี 3 ม.ราชภัฏสุรินทร์บรรจงถ่ายส่งมาให้เก็บตกนะคะคุณขาก็เพื่อจะพิสูจน์ว่างูเขียวมันสิล่วงกินตับตุ๊กแกแมนบ่แมนอู้ ห่วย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 เบิงตุ๊กแกอวบจังสิมันคือล่อทั้งตัวทั้งตับละเด้ออายเด้อ
เครื่องเหมือบเข้าไปทั้งตัวเลยนะคะปิดท้ายเราไปคลายเครียดกันที่อิตาลีกันดีกว่า ไปดูกันบ้างนะคะว่านักข่าวจะต้องเจออะไรบ้างเวลา